ให้ดูปากให้ความฉ่ำวาวมากเวอร์นะคะทุกคนอันนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้แอนจะมาเอาใจสาวๆวัยรุ่นนะคะ ทุกคนปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมมา มาดูทางเราแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ ทางเราจะมาแต่งหน้านะคะด้วยเครื่องสำอางถูกและดี แล้วก็หาซื้อง่ายในเซเว่นด้วยนะจ๊ะทุกคน ซึ่งช่องของแอนเนี่ยจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็อาหารอร่อยอร่อยนะคะ ทางเราจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนนะคะ ทุกคน โดยทางเราเนี่ยจะพยายามอัพคลิปนะ อาทิตย์ละสี่คลิปนะคะ ทุกคน เออบางครั้งก็ไม่ถึงนะคะทุกคน อันนี้ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ บางครั้งยุ่งบางครั้งแบบต้องรอวันหยุดนะคะ ถึงจะได้ไปทำคอนเทนต์เนาะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปแต่งหน้ากันดีกว่า เราเนี่ยก็ได้ลงสกินแคร์นะคะ แล้วก็ครีมกันแดดไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปแอนจะมาลง บี บีครีมนะคะ ของเจ้าตัวจุฬาเฮิร์บคนนี้เลยนะคะ เขาคือ บี บีครีมหน้าเนียนแตงโมนะคะ บล็อกแสงหน้าเนียนใสเนาะ กันแดด ปรับผิวใสไม่อุดตันนะคะทุกคน แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเหมาะกับการแต่งหน้าเป็นเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ท่องเที่ยวกันอย่างระมัดระวังนะคะ การสาดน้ำอะไรใดๆก็ อาจจะงดเนาะกิจกรรมช่วงนี้นะจ๊ะ ก็แต่งหน้าไปทำบุญแล้วกันเนาะ เออในช่วงสงกรานต์นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลง บี บีครีมตัวนี้เลยนะคะทุกคนก็สำหรับ บี บีครีมจุฬาเฮิร์บตัวนี้นะคะ เขาก็ ทำหน้าที่ปรับผิวของเราเนี่ยให้กระจ่างใสขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ นอกจากการใช้รองพื้นของแอนในแต่ละวันเนี่ย ในแต่ละ everyday look เนี่ยแอนก็มีน้องคนนี้นะคะ ใช้ประจำเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยเขาจะแตกตัวเป็นน้ำแร่นะคะ จริงๆแล้วทางเราอ่ะมี มีคลิปนะคะ แต่งหน้าด้วยเจ้าเครื่องสำอาง เจ้า บี บีครีม แตงโมไปแล้วนะคะ ยังไงก็ตามไปดูที่ช่องเนาะได้เลยนะจ๊ะ ส่วนวันนี้นี่แอนจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางที่หาซื้อง่ายในเซเว่นเขาจะปรับผิวหน้าของเรานะให้ กระจ่างใสขึ้นมานิดนึงนะทุกคน นี่ก็คือ การ finish look นะคะของเจ้า ดี ดีครีมแตงโมนะทุกคนเขาปรับผิวหน้าให้เรากระจ่างใสขึ้นมานิดนึงนะเออก็ไม่ได้แบบทำการแบบปรับแบบสว่างเวอร์วังมากนะคะก็ได้ประมาณหนึ่งนะคะเหมาะกับการแต่งหน้าไปทำงานก็ได้นะคะแต่งหน้าไปเรียนก็ได้ให้นะสำหรับเด็กๆมต้นมปลายใครนะคะที่ยังไม่ได้ลองนะคะ ดี ดีครีมแตงโมตัวนี้นะ แนะนำนะจ๊ะราคาน่ารักด้วยนะคะแล้วก็ ไม่แพ้นะคะทางเราไม่แพ้เนาะเออแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยแอนจะมา ลงครีมบลัชด้วยเจ้าสมุโตะคนนี้ เออทางเราไปเจอสมุโตะคนนี้มานะคะทุกคนอันนี้เนี่ยเขาใช้ได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากนะคะทุกคน three in one เลยทีเดียวส่วนน้องเบอร์หกคนนี้เนี่ยเขาเป็น ลิปที่ให้ความฉ่ำวาวกับริมฝีปากนะคะทุกคนโอเคเรามาลุยกันเลยนี่คนนี้คนนี้คนนี้ มาจ้าเดี๋ยวทางเราจะ อ่าหยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะแล้วก็ ป้ายลงไปที่หลังมือก่อนนะคะเนื่องด้วยว่าเราต้องค่อยๆลงผลิตภัณฑ์นะคะทุกคนทางเราจะไม่วู่วามนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่แอนแบบเอาแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาลองนะจ๊ะก็เดี๋ยวจะค่อยๆแทบลงไปที่ตานะคะทุกคนขออนุญาตใช้กระจกใบนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนดูในกล้องตัวนู้นเนาะว่าสีมันจะเป็นยังไงนะคะมา มาเริ่มลงที่เปลือกตาได้เลยนะคะจริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าถ้าเราลงเป็นเนื้อครีมลงไปที่เปลือกตาก่อนเนี่ยอายแชโดว์ที่ที่เรา จะใช้ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเขาจะทำให้อายแชโดว์ของเราอะสีสีชัดขึ้นนะคะทุกคนเออสีชัดขึ้นเนาะนี่ได้แล้วสีจะประมาณนี้นะคะอาจจะแดงกล่ำๆหน่อยนะคะทุกคนต่อไปเราจะมา ลงอีกข้างนะคะมาเลย นี่ เนื้อของเขาเกลี่ยง่ายนะคะทุกคนไม่ไม่ใช่เนื้อแมตต์ซะทีเดียวนะ ให้ความสีชัดด้วยนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะคะเดี๋ยวทางเราจะมาทำการเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะเออเดี๋ยวอันนี้ก็ ลงไปก่อนนะจ๊ะเพื่อเป็น top ของอายแชโดว์นะที่เราจะใช้ต่อไปนะจ๊ะนี่มาแล้วค่ะสองข้างนะจ๊ะต่อไปเราจะมาลงที่แก้มนะคะทุกคน ค่อยๆแทบลงไปเลยนี่ ขออนุญาตใช้กระจกใบนี้นะคะ โอ้ยสีชัดมากเวอร์สีนัวมากแม่ นี่ หรือว่าเราหยิบผลิตภัณฑ์เยอะเกินไปทุกคน เดี๋ยวให้ดูสภาพหน้านะ จะเป็นลิงหรือเปล่านะจ๊ะ อ่า ไม่เป็นหรอกเชื่อเรา มันจะไม่เป็นลิงแน่นอนทุกคน นี่ท่าทาเห็นไหม สีน่ารักมากเวอร์ทุกคน มา มาลงข้างนี้กัน ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆเกลี่ยลงไปนะทุกคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เนี่ย ต้องรีบๆเกลี่ยนะคะ เดี๋ยวเพราะว่ามันจะเป็นปืดนะคะทุกคน จริงๆแล้วอะ ความเป็นปืดของมันนะแอนว่า มันไม่น่าจะเป็นปืดนะ แต่ว่าด้วยความ ด้วยความ <laughs> ด้วยความที่เราแบบ เออ กลัว กลัวเป็นปืด แต่น้องก็ไม่ได้ให้ความเป็นปืดนะทุกคน สำหรับข้างนี้ก็เห็นไหม สีชัดไหมทุกคน สีชัดมาก ดูดิ ตาแก้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงที่ปาก สวยไหมนี่ เฮ้ย สีสวยอ่ะทุกคน สีดูแมทชิ่งกันไหม สีสวยอ่ะ ชอบชอบชอบ โอ้โห มัน โอ เอ็ม จี มากทุกคน อันนี้เนี่ยแอนได้มาในราคา หกสิบเก้า บาทนะคะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยแอนว่าเขาก็มีขายแบบแทบทุกเซเว่นเลยนะคะ ทุกคนดูสีมันน่ารักมากๆเลยนะคะ และวันนี้เนี่ยแอนจะใช้ ที่ปัดแก้มนะ ของเจ้า for you two นะคะ ทุกคนตัวนี้เลยเห็นไหมสีเขาแมทชิ่งกันนะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางถูกและดีโทนแดงกล่ำไหมเออ อันนี้เพิ่งคิดได้นะ ดูดิ สีเขาแบบ อืม สีเข้ากันมากเวอร์ ดูดิ ทาราทาราทารามาทุกคน ต่อไปเรามาลงแป้งกันดีกว่านะคะ ทุกคนด้วยเจ้า นี่ศรีจันทร์ Translucent คนนี้นะคะ อันนี้เขาก็ราคาไม่แพงนะทุกคน สามร้อยห้าสิบ หาซื้อได้ในวสันต์เลยนะจ๊ะ อย่างที่บอกว่าแก้มของเรานั้นมันจะไม่เป็นลิงแน่นอนนะคะ ทุกคนนี่ พอเราลงแป้งแล้วเนี่ย เห็นไหมดู แล้วก็แทบๆลงไปบนเปลือกตาได้เลยนะคะ ซึ่งสีของเขาเนี่ย ยังให้ความชัดเจนอยู่นะคะ ถึงแม้ว่า จะลงแป้งทับลงไปก็ตามนะคะ ดูดิ ส่วนแป้งตัวนี้เนี่ยเขาคุมมันได้ดีนะทุกคน จริงๆ เอ็นใช้มาเป็นแบบ หลายสิบตลับแล้วนะคะ นี่สียังให้ความชัดเจนอยู่นะแอบไปเขียนคิ้วมาแล้วนะคะทุกคนซึ่งคิ้วของทางเราก็เป็น อี ทู ดี นะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนนี้เนาะปอกหายไปแล้วนะคะสองข้างนะคะอันนี้ก็หากซื้อในช็อปเนี่ยก็อาจจะราคาสูงหน่อยนะคะหากถ้าซื้อข้างนอกเนี่ยแอนว่าราคาน่าจะแบบร้อยนิดๆนะคะร้อยต้นๆนะคะก็มีร้านหิ้วร้านอะไรเยอะอยู่นะคะราคาก็ไม่ได้แพงโดดขนาดนั้นนะคะทุกคนใช้แล้วชอบใช้แล้วดีเหมือนกันนะคะต่อไปจะมา create ตาด้วยเจ้า for you two คนนี้นะคะคนนี้เป็นเบอร์ เอ็ม สิบสอง นะคะเราจะมาค่อยๆแท็บลงไปนะคะบนเปลือกตานะคะเพื่อความสีชัดของดวงตานะจ๊ะค่อยๆแท็บลงไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยหาซื้อง่ายในวัตสันเหมือนกันนะคะราคาก็น่ารักนะประมาณร้อยร้อยร้อยนิดๆอะร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะถ้ายังจำราคาไม่ผิดนะทุกคน ก็ค่อยๆเกลี่ยลงไป ให้ความชัดเจนมากเวอร์ นี่ทุกคนดู สีน่ารักมาก ต่อไปจะมาลงเจ้าแคนเมคคนนี้นะคะด้วยสี สีตรงนี้สีตรงกลางนี่เลย จะให้ความวิ้งวับ กับดวงตานะคะลงไปบริเวณ กลางตาเลยนะคะทุกคน นี่ อันนี้เขาก็ให้ความสีที่แบบวิ้งวับชัดเจนมากนะจ๊ะเกลี่ยให้ทั่วเปลือกตาเลยทุกคนนี่ ปกติทางเราอ่ะจะลงแค่แบบบริเวณกลางตานะคะทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมาลองลงทั่วเปลือกตานะว่าเขาจะให้ความวิ้งวับมากเวอร์แค่ไหนนะคะ นี่ เห็นเห็นความระยิบระยับมาตั้งแต่ สิบเมตรเลยนะจ๊ะ ถ่ายรูปสวยนะทุกคน เออถ่ายรูปวิ้งวับมากเวอร์ นี่นะคะให้ดูใกล้ๆเห็นความวิ้งวับของดวงตาไหมจ๊ะ ดูดิอันนี้ลงไปแค่นิดเดียวนะคะแต่เราอะลงทั้งทั่วเปลือกตาเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวทางเราจะไปกรีดอายไลเนอร์ แอบไปกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ดัดขนตามาแล้วนะคะทุกคนก็หาซื้อง่ายเหมือนกันนะคะทุกคนโดยเมื่อก่อนเนี่ยแอนได้มาจากเซเว่นนะคะเหมือนกันนะประมาณร้อยร้อยนิดๆร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะคะทุกคนก็ใช้ไลฟ์ฟอร์ดมาตลอดนะคะทุกคนต่อไปทางเราจะมาปัดมาสคาร่าด้วยเจ้าคนนี้เลยนะจ๊ะอันนี้ก็มีขายในเซเว่นเหมือนกันนะทุกคน ทางเราขออนุญาตใช้กระจกส่วนตัวนะจ๊ะ เราจะมางัดขนตากันด้วยนะ ปัดมาสคาร่ามาแล้วนะคะทุกคนด้วยเจ้าคนนี้เลยนะ ดูให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูขนตาของทางเรา ให้ความแบบ งอนมากเวอร์นะคะ ด้วยความการดัดขนตานะคะ แล้วก็เจ้ามาสคาร่าตัวนี้เนี่ยถูกและดีนะคะ หาซื้อง่ายในเซเว่นนะคะ อย่าหาว่านะทุกคนมันใช้ดีจริงๆนะน้องคนนี้เหมาะสำหรับการนำไปเที่ยวนะ ทุกคนใครลืมมาสคาร่าตัวเด็ดตัวดังของตัวเองนะ สามารถวิ่งไปตามได้นะคะในเซเว่นนะคะทุกคนนี่ทางเราเอามาป้ายยาทุกคนแล้วนะคะ น้องเขาใช้ดีอยู่เด้อหาว่าไป ไม่ได้จับตัวเป็นก้อนแต่อย่างใดนะคะ ทุกคน ดูขนตาบนแล้วก็ขนตาล่าง ดูตรงนี้ขนตาล่างก็โอเคนะคะ ปัดแก้มกันด้วยเจ้า for you two นะคะ คนเดิม ที่เราลงไปที่เปลือกตาเมื่อกี้นะจ๊ะ หยิบผลิตภัณฑ์แต่น้อยค่อยๆแทบลงไปนะจ๊ะ ค่อยๆแทบลงไปเลยเห็นไหม สีชัดมาก ด้วยความที่ว่าเราลงแบบครีม ลงไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมทุกคน ดูสีดี เขาให้ความชัดแล้วก็สีจะติดทนนานนะคะ ทริคของการให้ blush on ของเราติดทนนานนะคะทุกคน เราก็ต้องลงแบบครีมลงไปก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าสมุโตะเนี่ยเขาก็ทำงานให้เราได้ดีนะคะ สีตาสีแก้มนะคะ แล้วก็สีปากนะ สวยทุกคนดูใกล้ๆ โอ้ละมุนตุ้นมากเวอร์ อยากให้มาดูใกล้ๆด้วยกันตรงนี้จังเลย ดูดิทุกคนสีมันละมุนตุ้นมากนะคะ แล้วก็ให้ความแบบที่ชัดเจนกับใบหน้านะคะ ทุกคนตานะคะ แก้มแล้วก็ปากนะคะ สำหรับปากเนี่ยเดี๋ยวแอนจะมาลงลิปสติกทับอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะลงสีเจ้าเบอร์หกเนี่ย กลบลงไปอีกทีหนึ่งนะ มา ลงไปอีกรอบหนึ่ง สีให้ความชัดเจนมากเวอร์นะคะ เนื้อเขาเป็นเนื้อ velvet นะคะทุกคน ไม่ได้ให้ความ matte มากนะคะ ดูใกล้ๆสิ อือหือ สีน่ารักมาก เราจะลงเจ้าเบอร์หกนะคะ เพิ่มความฉ่ำวาวให้กับ ริมฝีปากนะจ๊ะ ปาดลงไปเลย โอ้โห โอ้โห ทุกคนดู ดูความฉ่ำวาวของเขา ดูปากของเรานะคะ แล้วก็ความฉ่ำวาวของเขานะคะ ดูดี ปากอิ่มเอิบ โอเคค่ะ ทางเราก็ไปทำผมมาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งก็เป็นทรงผม everyday look ของทางเรานะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็สำหรับเครื่องสำอางถูกและดีนะคะ หาซื้อง่ายในเซเว่นนะคะ ทุกคน นี่สามตัวนี้นะคะ มาแนะนำนะคะเจ้าสามตัวนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ หาซื้อง่ายในเซเว่นนะคะสำหรับ บี บี ครีมนะคะ แล้วก็เจ้าตัวสมูโตะเนาะ แล้วก็เป็นมาสคาร่าเจ้าตัวนี้นะจ๊ะ ของดีถูกและดีหาซื้อง่ายในเซเว่นนะคะทุกคน นี่แคปหน้าจอรัวๆเลยนะจ๊ะ เรามาให้ดู finish look ของเจ้าสามตัวนี้นะคะสำหรับตาแก้มแล้วก็ปากนะคะ ดูปากสิ ให้ดูใกล้ๆให้ดูปาก ให้ความฉ่ำวาวมากเวอร์นะคะทุกคน อันนี้ก็ เหมาะนะคะกับ Everyday Look เหมือนกันนะคะสำหรับเครื่องสำอางเจ้าสามตัวนี้นะคะ แนะนำทุกคน มันถูกและดีจริงๆนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้นะจ๊ะวัยรุ่นสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ ยังไม่ได้กดสั่นกระดิ่งก็กดได้แล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ หวังว่าจะชอบเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ